สวัสดีครับ ผมทำงานเป็นช่างพิมพ์ประจำกะ อยู่แถวบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเข้ากะดึก เข้า 1 ทุ่ม ถ้ารวมทำโอทีด้วย ก็คือจะออกกะตอน 7:30 วันนั้นเข้ากะไป ก็ปรากฏว่าเครื่องที่ผมทำมันพัง ก็เลยต้องรออะไหล่จากโรงกลึงตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หัวหน้าเลยให้ช่างพิมพ์เลิกโอที ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลา 3:30 พอถึงเวลากลับ เพื่อนผมที่พักอยู่ที่เดียวกัน มันเอามอเตอร์ไซค์มา ผมก็เลยขอซ้อนมันกลับไปด้วย ที่ที่ผมพักอยู่ เรียกว่าแฟลตโครงการ3ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่เขามาทำถนนใหม่ ก็เลยขี่ช้าๆ จนมาถึงแฟลตโครงการ2กำลังจะพ้นอยู่แล้ว ก็ได้ยินเสียงคนร้องอยู่ในป่าหญ้าข้างทาง เพื่อนผมมันก็เลยจอดรถลงไปดู เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่ชุดโรงงานนั่งอยู่ หัวแตก เลือดอาบเสื้อ แกนั่งจับแขนตัวเองแล้วบอกว่า แขนท่าจะหัก พวกผมก็เลยถามไปว่าไปโดนอะไรมา แกบอกว่าแกโดนรถบัสรับส่งพนักงานชนกระเด็น ผมถามว่าแล้วรถบัสไปไหนแล้ว แกบอกว่ามันขับหนีไปแล้ว ระหว่างที่คุยกัน ผมหันไปเห็นรถสองแถว ที่วิ่งออกมาจากแฟลตโครงการ3มาจอดอยู่ตรงถนนอีกฝั่ง แล้วรถกระจกลงมามองดูพวกผม แล้วพี่คนเจ็บ แกก็บอกให้พวกผมเข็นรถมอเตอร์ไซค์ของแก ข้ามไปอีกฝั่งให้หน่อย เดี๋ยวแกจะโทรเรียกญาติแกมาเอง ผมกับเพื่อนก็เลยช่วยกันจูงรถออกมา โดยที่เพื่อนผมจับแฮนด์ ส่วนผมจับเบาะรถ เดินจูงจากป่าหญ้าจะออกมาที่ถนนแล้ว พี่คนเจ็บที่เดินตามหลังผมมาแกก็พูดว่า กูได้ตัวแทนกูแล้ว2 คนเลย จังหวะที่พวกผมกำลังจะจูงรถขึ้นถนน คนขับรถสองแถวก็บีบแตรดังและยาวมากๆ พวกผมตกใจสะดุ้งสุดตัว พอรถบัสรับส่งพนักงาน2 ชั้น วิ่งมาตัดหน้าพวกผมไปแบบฉิวเฉียด ลุงคนขับรถสองแถว แกรีบลงจากรถ แล้ววิ่งข้ามฝั่งมาถาม ไอ้หนุ่มพวกเอ็งทำอะไรกัน ผมก้มลงดูมอเตอร์ไซค์ที่จูงมาณตอนนี้มันกลับกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแห้งๆส่วนพี่คนเจ็บก็หายไป ผมเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ลุงแกฟัง ลุงแกบอกว่า เห็นพวกเอ็งยืนถือท่อนไม้คุยกับใครไม่รู้นานแล้ว คิดว่าถ้าไม่บ้าก็คงจะเมา แล้วอยู่ๆก็เดินถือท่อนไม้ออกมาที่ถนน รถบัสก็วิ่งมาเร็วไม่เห็นหรือไง ถ้าข้าไม่บีบแตรได้ตายแน่ๆแล้วลุงแกยังบอกอีกว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะ มีผู้ชายถูกรถรับส่งพนักงานชนตายคาที่เลย ที่สำคัญนะ ศพมันมากระเด็นตรงที่เอ็งคุยกับมันนี่แหละ สงสัยมันหาตัวตายตัวแทนมันว่ะ ตรงเนี้ยคนตายบ่อย พอลุงพูดจบ ลุงแกก็เดินไปขึ้นรถและขับออกไป ส่วนพวกผม หันกลับไปดูตรงป่าหญ้าที่เจอพี่เขา ถัดออกไปมีคลองน้ำเสียดำๆซึ่งในความมืดนั้น ยังมองเห็นว่า มีหัวคนโผล่จากน้ำมาครึ่งหัว ที่รู้เพราะเห็นดวงตาสีขาวที่กำลังมองมา แล้วหัวนั้นก็ค่อยๆจมลงไปในน้ำ พวกผมรีบวิ่งไปขึ้นรถทันที ระหว่างกำลังจะสตาร์ทรถ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนยืนคุยตรงกลางระหว่างผมกับเพื่อน เสียงนั้นพูดว่า กูเอาพวกมึงไม่ได้ กูก็จะเอาคนอื่นไปอยู่ดี จังหวะนั้นเพื่อนผมรีบขี่รถออกไป ไม่ได้กลับเข้าห้องเลยครับ ไปหาร้านนั่งกินรอจนเช้า แล้วรีบไปใส่บาตรให้พี่คนนั้นทันที ตั้งแต่วันนั้นมา เพื่อนผม ถ้าไม่มีโอที มันก็จะไม่ยอมกลับก่อน จะรอให้ฟ้าสว่างก่อนค่อยกลับ